กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องงามเด็กหญิงสาวอายุ สิบสาม ปี ที่ถูกโชเฟอร์รถตู้ข่มขืน กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชเหม่อลอยโวยวายพูดคำเดิมซ้ำๆว่าบักปีศาจน้าเดชคือบักปีศาจนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงสาวคนนี้ แม้ว่าหลายคนจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆแต่ณขณะนี้คนขับรถตู้ยังลอยนวลยังไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆให้กับคนขับรถตู้เหตุผลกลใดมันถึงเป็นแบบนี้คลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนเรื่องราวเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST รวมถึงท้ายคลิปมีข้อกฎหมายมาฝากเหมือนเก่าเหมือนเดิมถ้าหากคนขับรถตู้กระทำความผิดจริงเขาจะติดคุกกี่ปีมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านโคกสูงตำบลละหานาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นมีเด็กหญิงสาวคนหนึ่งอายุ สิบสาม ปีเธอชื่อว่าน้องงามน้องงามเองนะเป็นนักเรียนชั้นม สอง อยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอแวงน้อยเธอพักอาศัยอยู่กับพี่ชายอายุ สิบหก ปีเรียนอยู่ม สี่ แล้วก็ย่าอายุ หกสิบสาม ปีชื่อว่าย่าสวยนี่คือครอบครัวของน้องงามความจริงแล้วนะครับน้องงามก็มีพ่อมีแม่เหมือนเด็กทั่วๆไปแต่พ่อแม่ของน้องงามเดินทางมาทำงานรับจ้างก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพโดยพ่อแม่ของน้องงามพักอาศัยอยู่ที่ชุมชนวัดหงส์รัตนารามแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนี่คือที่พักของพ่อแม่น้องงามที่มาทำงานที่กรุงเทพทีนี้นะครับช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานะครับเดือนตุลาคมต้นเดือนเลยกันเพื่อนน้องงามเองนะครับมีจุดประสงค์ที่จะเดินทางมาพักผ่อนกับพ่อแม่เดินทางมาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ช่วงปิดเทอมพ่อแม่ของน้องงามก็ไม่ได้ปฏิเสธกันเพื่อนกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่ลูกจะมาหาเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานหลังจากนั้นนะพ่อแม่ของน้องงามก็เลยตัดสินใจจ้างรถตู้คันหนึ่งคนขับรถตู้นะครับชื่อว่านายเดชนันทวิทยาคมอายุห้าสิบปีคนในพื้นที่อำเภอแวงน้อยเขาจะเรียกว่าน้าเดชคนคนนี้ขับรถตู้มาหลายปีดีดักรู้จักคนในพื้นที่เป็นอย่างดีเป็นลักษณะของรถตู้วิ่งไม่ประจำทางรับส่งคนจากขอนแก่นเข้ามายังกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นปริมณฑลหรือชลบุรีเขาก็วิ่งในลักษณะนี้มาหลายปีดีดักเขามีอาชีพในการขับรถตู้รับจ้างกันเพื่อนด้วยความที่เป็นคนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนกันอยู่อำเภอเดียวกันนั่นก็คืออำเภอแวงน้อยพ่อของน้องงามก็เลยไว้ใจน้าเดชให้มารับส่งลูกสาวที่อายุเพียง สิบสาม ปีโดยการรับส่งครั้งนี้นะย่าของน้องงามก็คือย่าสวยไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเนื่องจากว่าน้องงามเองไม่เคยเดินทางเพียงลำพังนี่คือการเดินทางเพียงลำพังครั้งแรกของน้องงามปกติจะมากับพี่ปกติจะมากับย่าแต่ครั้งนี้ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดพ่อของน้องงามจึงตัดสินใจใช้บริการรถตู้ให้มาส่งลูกสาวแล้วยืนยันกับย่าว่าปลอดภัยดีไม่มีปัญหา ย่าก็เลยตัดใจให้มากับรถตู้กันเพื่อนโดยน้องงามเองนับได้โดยสารมากับรถตู้น้าเดชในวันที่หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นออกเดินทางจากบ้านของน้องงามในขณะนั้นเองนับมีผู้โดยสารอยู่เต็มรถประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนเห็นจะได้กันเพื่อนตรงนี้เองย่าของน้องงามก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเนื่องจากว่ามีผู้โดยสารร่วมด้วยหลายคนไม่ได้เดินทางเพียงลำพังแต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่เป็นแบบนั้นโดยปกติแล้วนะรถตู้โดยสารที่ออกเดินทางจากอำเภอแวงน้อยมาถึงกรุงเทพมหานครจะใช้ระยะเวลาเดินทางเต็มที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนื่องจากว่าระยะทางในการเดินทางแค่สามร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นตรงนี้เองต้องมาถึงประมาณตีสองตีสามหรือไม่ก็ตีสี่ตีห้าเต็มที่ประมาณนี้ครับเพื่อนแต่การเดินทางครั้งนี้มันแตกต่างออกไปเนื่องจากว่ารถตู้ของน้าเดชไม่มาถึงตามเวลาที่กำหนดพ่อของน้องงามก็ออกไปรอบริเวณหน้าปากซอยรอแล้วรอเล่าตั้งแต่ตีสามตีสี่ลูกก็ยังไม่มาพยายามโทรหาน้องงามก็ไม่มีใครรับพยายามโทรติดต่อน้าเดชก็ติดบ้างไม่ติดบ้างบางครั้งก็บอกว่ารถติดอยู่บางครั้งก็บอกว่ากำลังทยอยส่งคนตรงนี้เองยังไม่ถึงเป้าหมายสุดท้ายท้ายสุดครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันของวันที่สองน้าเดชก็พาน้องงามมาส่งยังจุดหมายด้วยอาการสะบักสะบอมด้วยอาการเหม่อลอยตรงนี้เองพ่อคิดว่าลูกสาวน่าจะเมารถน่าจะเพลียจากการเดินทางก็ไม่ได้รบกวนลูกสาวปล่อยให้น้องงามพักผ่อนไปก่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับน้องงามเองก็ใช้ชีวิตเฉกเช่นเด็กปกติทั่วๆไปอยู่กับพ่อกับแม่แต่มันจะมีพิรุธอยู่อย่างหนึ่งเวลาเธอนอนจะเกิดอาการกระตุกเกิดอาการเกร็งแล้วมักจะนอนกอดแม่เหมือนเธอกลัวอะไรบางอย่างตรงนี้เองพ่อกับแม่ก็ไม่ได้เอะใจเนื่องจากว่าคิดว่าลูกคงคิดถึงพ่อถึงแม่อยากนอนกอดพ่อกอดแม่ลักษณะเป็นแบบนั้นวันแล้ววันเล่าผ่านไปเรื่อยๆจนถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมกันเพื่อนตรงนี้เองน้องงามต้องกลับไปที่อำเภอแวงน้อยเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนต่อน้องงามเองนะครับก็บอกกับพ่อว่าไม่อยากเดินทางไปกับรถตู้แต่ตรงนี้เองพ่อบอกว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนื่องจากว่าพ่อกับแม่ของน้องงามเข้าใจผิดคิดว่าน้องงามไม่อยากกลับไปเรียนที่แวงน้อยไม่อยากกลับไปต่างจังหวัดอยากจะอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพตรงนี้เองพ่อแม่ของน้องงามก็เลยมีการพูดเกลี้ยกล่อมพยายามปลอบน้องงามให้ขึ้นไปกับรถตู้โดยสารทันทีที่รถตู้โดยสารมาถึงบริเวณปากซอยน้องงามเห็นรถตู้ตรงนี้เองถึงกับวิ่งกอดพ่อกอดแม่ร้องไห้เป็นการใหญ่เธอบอกไม่อยากไปไม่อยากขึ้นรถตู้โดยสารไม่อยากไปกับน้าเดชพ่อของน้องงามเองนับก็ยังคงเข้าใจผิดคิดว่าลูกไม่อยากจะกลับบ้านนอกอยู่ดีก็พยายามปลอบพยายามบังคับน้องงามให้ขึ้นรถตู้โดยสารเนื่องจากว่าการกลับบ้านครั้งนี้มีพี่ชายไปด้วยพี่ชายก็คอยปลอบคอยบอกว่าไม่เป็นไรไปกับพี่เรียนจบแล้วค่อยขึ้นมาอยู่กับพ่อกับแม่ ตรงนี้เองน้องงามก็เลยจำใจขึ้นรถตู้โดยสารไปกับน้าเดชและพี่ชาย สุดท้ายท้ายสุดนับการเดินทางครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี โดยน้องงามกลับไปถึงบ้านโคกสูงบ้านเกิดเมืองนอน ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกากลับไปสู่อ้อมกอดของย่า ทันทีที่น้องงามลงจากรถเธอวิ่งหาย่าแล้วก็โอบกอดย่าด้วยอาการหวาดกลัว ตอนนั้นเองย่าก็ไม่แปลกใจย่าก็ยังไม่เอะใจคิดว่าน้องงามคงคิดถึงย่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกไม่ได้เจอกันหนึ่งเดือนเธอคงคิดถึงแบบสุดๆรีบมากอดย่ารีบมาหาย่านี่คือสิ่งที่ย่าคิดแต่มันไม่ใช่แบบนั้นในค่ำคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมในขณะที่น้องงามกำลังนอนพักผ่อนอยู่กับย่าในบ้าน เธอได้เกิดอาการหลอนเกิดอาการกลัวกรีดออกมาแบบสุดเสียงตรงนี้เองสร้างความตกอกตกใจให้กับย่าเป็นอย่างมาก บางครั้งบางทีก็พนมมือแล้วก็พูดว่าบักปีศาจบักปีศาจบักน้าเดชมันเป็นปีศาจอย่ามาทำร้ายหนูอย่ามาเอาชีวิตหนู นี่คือสิ่งที่น้องงามทำในขณะที่นอนกับย่าย่าเองก็แปลกใจเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับหลานเราหรือว่าหลานเราเพลียจากการเดินทางนอนระเมอหรือไม่ตรงนี้เองย่าก็แปลกใจแต่ยังไม่ได้ทำอะไรในค่ำคืนแรกสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่ย่าสงสัยมันก็มาเฉลยในค่ำคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนน้องงามเองเข้านอนกับย่าเหมือนเก่าเหมือนเคยน้องงามเองยังคงมีอาการผิดปกติเหมือนเดิมนั่นก็คือมีอาการพูดเหม่อลอยมีอาการกรีดออกมาเป็นบางครั้งแล้วยังพนมมือบอกว่าน้าเดชบักปีศาจน้าเดชบักปีศาจมันจะมาเอาชีวิตหนูบางครั้งบางทีเธอเอามือไปปิดไว้บริเวณอวัยวะแล้วบอกว่าน้าเดชอย่าทำหนูน้าเดชอย่าทำหนูหนูกลัวแล้วหนูขอร้องนี่คือสิ่งที่ย่าได้ยินได้สัมผัสในขณะที่นอนกับน้องงามย่ารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเกิดอะไรขึ้นกับหลานเรากันแน่ย่าก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมพยายามบอกแล้วถามกับน้องงามดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวย่าอยู่ข้างๆหนูเสมอเดี๋ยวย่าช่วยหนูเองหลังจากนั้นนะน้องงามก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลให้ย่าฟังว่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับเธอในช่วงที่เธอเดินทางไปหาพ่อหาแม่ที่กรุงเทพเธอบอกว่าหลังจากออกจากบ้านไปตรงนั้นเองมีผู้โดยสารหลายคนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอเองนั่งรถไปถึงกรุงเทพในช่วงประมาณตีสามตีสี่คนขับรถตู้นั่นก็คือน้าเดชทยอยส่งคนตามจุดต่างๆจนเหลือเธอเป็นคนสุดท้ายนี่คือสิ่งที่เธอบอกกับย่าหลังจากนั้นน้าเดชคนขับรถตู้ก็ชวนเธอคุยแล้วมีการยื่นน้ำอะไรบางอย่างให้เธอกินด้วยความที่เธอเป็นเด็กไม่ได้คิดอะไรมากมายเธอเลยดื่มน้ำนั่นเข้าไปปรากฏว่าหลังจากเธอดื่มน้ำเกิดอาการสลึมสลือไม่ได้สติอะไรเนื้อตัวอ่อนปวกเปียกตรงนี้เหมือนคนโดนวางยาไม่มีแรงต่อสู้ใดๆเลยตรงนี้เองคนขับรถตู้ก็คือน้าเดชได้มีการจอดรถเธอไม่แน่ใจว่าจอดตรงไหนหลังจากนั้นน้าเดชก็เข้ามาในรถเข้ามาหาร่างของเธอที่อยู่ในอาการสลึมสลือกันเพื่อนเธอเองบอกว่าน้าเดชมีการถอดเสื้อผ้าเธอ หลังจากนั้นก็ลงมือข่มขืนเธอครับเพื่อน ตรงนี้เองน้องงามก็มีการขอร้องมีการยกมือไหว้บอกว่าน้าเดชอย่าทำหนูเลยน้าเดชอย่าทำหนู ตรงนี้สงสารหนูเถอะปล่อยหนูไปเถอะ แต่ตรงนั้นเองมันไม่ทันการ เนื่องจากว่าปีศาจร้ายได้สิงร่างของน้าเดชไปแล้ว หลังจากนั้นน้าเดชก็ลงมือข่มขืนเธออย่างหนำใจ ตรงนี้เองนะเป็นการข่มขืนครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เยื่อพรหมจรรย์ของน้องงามฉีกขาด เนื่องจากว่าเธอเองเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์อายุเพียง สิบสาม ปี เธอบอกกับย่าว่าเลือดเต็มเบาะหนูรู้สึกเจ็บเป็นอย่างมาก แต่หนูทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากว่าอยู่ในอาการสลึมสลืออยู่ในอาการสลบ ตื่นขึ้นมาทีไรก็พบร่างของน้าเดชค่อมอยู่บนร่างเธอ แล้วปีศาจร้ายตนนี้มันก็ข่มขืนเธอแบบไม่ยั้งครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือสิ่งที่น้องงามบอกกับย่า พอย่าได้ฟังแบบนี้ย่ารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากถึงกับหลั่งน้ำตาที่หลานต้องไปเผชิญชะตากรรมแบบนี้ ย่าก็เลยตัดสินใจเอารูปของน้าเดชซึ่งเป็นคนขับรถตู้ให้กับน้องงามดู ว่าใช่คนนี้หรือไม่ที่ทำกับหนู พอน้องงามเห็นรูปของน้าเดชเท่านั้นเพื่อน เธอถึงกับกรี๊ดแตกสติแตกกันไปเลยทีเดียวกันเพื่อน ยกมือไหว้โทรศัพท์แล้วบอกว่าบักปีศาจบักปีศาจบักปีศาจบักนี้มันคือปีศาจมันข่มขืนหนู หนูเลือดออกเต็มขาหนูเลือดออกเต็มขาย่าอย่าเอามันมาใกล้ย่าอย่าเอามันมาใกล้มันจะมาเอาชีวิตหนู นี่คือสิ่งที่เด็กอายุ สิบสาม ปีเจอในวันที่เกิดเหตุกันเพื่อน เป็นเรื่องราวเป็นตาบาปที่สยดสยองที่สุด หลังจากที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ย่าได้รับรู้ความทุกข์ของหลาน ก็เลยตัดสินใจโทรมาบอกพ่อกับแม่ของน้องงาม ว่าน้องงามโดนอะไรบ้างระหว่างเดินทางไปหาพ่อกับแม่ หลังจากปรึกษากับพ่อแม่ของน้องงามแล้วย่าก็เลยตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สภ.แวงน้อย เพื่อเอาผิดกับคนขับรถตู้เพื่อเอาผิดกับน้าเดชแต่ตรงนี้มันยังไม่จบ เนื่องจากว่าสภ.แวงน้อยบอกว่าไม่ใช่พื้นที่ที่เกิดเหตุ พื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ที่สน.บางกอกใหญ่ พ่อแม่ของน้องงามก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สน.บางกอกใหญ่ แต่สน.บางกอกใหญ่บอกว่าจุดเริ่มต้นเรื่องนี้เกิดที่แวงน้อยสภ.แวงน้อยเป็นพื้นที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสน.บางกอกใหญ่ โยนกันไปโยนกันมาระหว่างสองสถานีตำรวจนี้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะพ่อแม่ของน้องงามแล้วก็ยายรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องราวนี้มาร้องสื่อในวันที่ ห้า พฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวเป็นข่าวเป็นข่าวใหญ่โตกันเพื่อน ในขณะนี้นะน้องงามต้องได้รับการรักษาตัวด้านจิตเวช เนื่องจากว่าหลังจากที่เธอเล่าเรื่องราวให้ย่าฟัง ย่าได้พาไปหาหมอแล้วหมอประเมินว่าเธอกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชชั่วคราวกันเพื่อน พูดเพ้อเจ้อโวยวาย พูดจาไม่รู้เรื่องบางครั้งบางคราวนะครับมีอาการถ่ายหนักถ่ายเบา โดยที่ไม่สามารถควบคุมได้พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือขี้แตกเยี่ยวแตกแล้วเกิดอาการหวาดกลัวออกมาตอนไหนก็ตอนนั้นไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้ไม่สามารถสื่อสารกับผู้คนรอบข้างได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องงามณขณะนี้หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกตีแผ่มาในโลกโซเชียลมีการออกสื่อปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองสถานีแย่งกันทำคดีไม่ว่าจะเป็นสน.บางกอกใหญ่รวมถึงสภ.แวงน้อยบอกว่าเดี๋ยวรับเป็นเจ้าภาพทำคดีให้เองนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตำรวจไทยไม่ออกสื่อไม่ทำงานกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรับทำคดีนี้หลายหน่วยงานรวมถึงสืบนครบาลก็ไปร่วมด้วยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถแจ้งข้อหาคนผิดได้น้าเดชก็ยังลอยนวลเหตุผลที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าผู้เสียหายยังไม่สามารถให้ปากคำได้แม้ว่าการตรวจพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับตรงนี้เองนะผู้เสียหายก็คือน้องงามมีร่องรอยของการฉีกขาดที่บริเวณอวัยวะเพศแต่มันไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นคนทำรวมถึงพยานหลักฐานต่างๆทางนิติวิทยาศาสตร์ผลก็ยังไม่ออกมากันเพื่อนตรงนี้เองต้องรอพิสูจน์ทราบตรงนี้เองต้องรอผลออกมาใช้ระยะเวลาเป็นเดือนถึงจะมีผลออกมาตรงนี้กันเพื่อนดังนั้นน้าเดชก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาใดๆเลยในวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาน้าเดชได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาเองไม่เคยทำแบบนี้ลูกเมียเขาก็บอกว่าตัวของน้าเดชเป็นคนดีแบบสุดๆเพื่อนร่วมงานบอกว่าน้าเดชไม่มีการทำแบบนี้อย่างแน่นอนนี่คืออาชีพเขาที่เขาทำมาสิบปียี่สิบปีเขาไม่มาทุบหม้อข้าวตัวเองอย่างแน่นอนน้าเดชเป็นคนดีนี่คือคำบอกกล่าวจากเมียของเขาครับเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่เป็นไรกันเพื่อนรอผลพิสูจน์ทราบทางนิติวิทยาศาสตร์เดี๋ยวก็โป๊ะแตกกันเองแม้ว่าตอนนี้เองน้องงามยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เธออยู่ในอาการเพ้ออยู่ในอาการเพี้ยนแต่ไม่เป็นไรกันเพื่อนหลายคนอาจจะกังวลว่าคดีนี้จะจบแบบไหนถ้าผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมารับรองว่ามัดตัวคนร้ายได้อย่างแน่นอนวิทยาศาสตร์มันไม่โกหกกันเพื่อนดีกว่าคำให้การของคนอีกต่างหากกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะถ้าหากตัวของน้าเดชถูกแจ้งข้อหาหรือว่ากระทำความผิดจริงเขาจะมีโทษอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังกันเพื่อนหนึ่งก็คือข้อหาข่มขืนเด็กที่อายุไม่เกินสิบห้าปีตรงนี้เองมีโทษสี่ปีถึงยี่สิบปีมาตราสองเจ็ดเจ็ดกันเพื่อนสองก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีตรงนี้เองมีโทษอยู่ที่สามปีถึงสิบห้าปีมาตราสามหนึ่งเจ็ดกันเพื่อนสามก็คือข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวกันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษสามปีมาตราสาม มหนึ่งศูนย์ นี่คือสิ่งที่น้าเดชจะได้รับหากเขากระทำความผิดจริงมีในกระเป๋าแน่ๆยี่สิบปีสามสิบปีครับเพื่อนตรงนี้เองก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวว่ากันไปตามพยานหลักฐานถ้าหากพยานหลักฐานมัดตัวน้าเดชได้ตรงนี้เองตีตั๋วยาวๆโบกมือย่อยๆลารถตู้ลาเมียได้เลยเนื่องจากว่าคดีแบบนี้ได้อภัยน้อยมากกันเพื่อนตีตั๋วยาวๆเข้าไปพักผ่อนในเรือนจำไม่ต้องคงไม่ต้องขับแล้วครับรถตู้ถ้าหากกระทำความผิดจริงแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายถ้าหากเขาไม่กระทำความผิดจริงตรงนี้เองสังคมก็ต้องชดเชยเขาอย่าไปกล่าวหาใครลอยๆถ้าหากพยานหลักฐานไม่มากพอกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบแบบไหนกันเพื่อนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้มีความสุขความเจริญขอบคุณจากใจจริงขอบคุณครับผม